ระดมทุกภาคส่วนของสังคมร่วมกันหาคำตอบ
สนับสนุนโดย สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย แหล่งส่งเสริมอาชีพคนไทย เพื่อความภูมิใจของชาติ โทร 061-884-4465
Thailand Soft Power ในช่วงเวลานี้นะคะนำขนมจีนร้อนๆจากจังหวัดภูเก็ตนะคะมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าวัฒนธรรมของชาวจังหวัดภูเก็ตนั้นนิยมรับประทานขนมจีนนะคะเป็นอาหารเช้าและก็เป็นอาหารที่ทานได้ทั้งวันวันนี้แนะนำร้านดังของจังหวัดเลยค่ะขนมจีนจี้ลิ่วภูเก็ตนะคะที่เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับผักใบเป็นผักพื้นบ้านหลากหลายชนิดนะคะซึ่งทางร้านเนี่ยเขาปลูกเองนะคะเป็นผักปลอดสารพิษและก็ปลอดยาฆ่าแมลงด้วยและในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเขาจะเก็บเกี่ยวให้ลูกค้าเนี่ยมาทานกันแบบสดๆจากต้นเลยทีเดียวนะคะหมุนเวียนกันมากมายหลายชนิดด้วยนะคะน้ำแกงขนมจีนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูเลยนะคะบอกว่าน้ำแกงของที่เนี่ยเขารสชาติเด็ดที่แบบว่าใครมาเที่ยวภูเก็ตเนี่ยก็ต้องร้องว่าว้าวกันเลยทีเดียวนะคะมีมากมายหลายชนิดค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องแกงที่ทางเขาเนี่ยพิถีพิถันนะคะในการทำไม่มีส่วนผสมของสารกันบูดใดๆทั้งสิ้นขนมจีนก็เป็นเส้นสดที่เก็บไว้ได้นานด้วยนะคะทานแล้วดีต่อสุขภาพนะคะนี่เลยค่ะมีทั้งน้ำยาปูน้ำยาแบบหวานน้ำยาแกงไตปลานะคะแล้วก็น้ำยาใต้ด้วยนะคะมากมายโอ้โหเห็นแล้วนี่ดิฉันบอกว่ารู้สึก อยากที่จะนะคะบินไปจังหวัดภูเก็ตนะคะเหมือนสมัยที่เรียนอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็เรียกว่านิยมทานขนมจีนนะคะพร้อมกับห่อหมกแล้วก็ปาท่องโก๋นะคะเป็นอาหารเช้าด้วยเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยราคาหลักสิบแต่ความอร่อยนะคะบอกว่าเกินคำบรรยายเกินมูลค่าเกินราคาด้วยนะคะลูกค้าทานแล้วติดใจค่ะช่องทางการติดต่อนะคะติดต่อได้เลยนะคะตามหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็เพจ Facebook ที่ขึ้นที่หน้าจอนะคะมีทั้งหมดนะคะ2สาขาด้วยกันค่ะสาขาในเมืองนะคะและก็สาขาที่อำเภอถลางด้วยนะคะติดต่อได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอด้วยนะคะนอกจากนี้เขาบอกว่าขอฝากบอกว่าไม่ได้อร่อยแค่ขนมจีนนะคะบ๊ะจ่างกุนเชียงซึ่งเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อด้วยเอกลักษณ์แล้วก็รสชาติของความเป็นภูเก็ตแท้ๆทำด้วยถ่านไม้แล้วก็ที่สำคัญนะเป็นสูตรดั้งเดิมของชาวฮกเกี้ยนด้วยนะคะใครไปใครมาที่จังหวัดภูเก็ตฝากไว้เลยแวะกันได้นะคะขนมจีนจี้ลิ่วจังหวัดภูเก็ตอร่อยจังหู้อร่อยแน่นอนค่ะและทั้งหมดนี้นะคะคือรายการ Talk Together สนทนาปัญหาประชาชนค่ะต้องขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมและทุกคำถามทุกคำตอบที่ส่งเข้ามาพูดคุยกับทางรายการเพราะคุณคือส่วนหนึ่งกับรายการของเรานะคะและพบกันใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ